สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้าในวันนี้นะคะ หญิงจะพามาชมกับรถยนต์ Fortuner ทุกคันเลยค่ะ ซึ่งทุกคันในวันนี้นะคะก็คือจะลดราคาสู้กับทั้งโควิดนะคะแล้วก็จะต้อนรับตัวปีใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคาพิเศษกันนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งในวันนี้เนี่ยหญิงจะยังไม่ได้พาชมภายในตัวรถ Fortuner นะคะ ก็คือจะพาชมรอบๆด้านนอกก่อนนะคะ ส่วนถ้าสนใจคันไหนเป็นพิเศษเนี่ยสามารถ inbox แล้วก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราตามไปดูคันแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองเนี่ยเรามี Fortuner เยอะมากเลยนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งเริ่มจากคันนี้เลยค่ะ คันนี้เนี่ยเป็น Fortuner นะคะ เครื่องยนต์ 2.8 cc นะคะ คุณลูกค้า คันนี้เองเนี่ยเป็นรุ่น Sigma 4 นะคะ ปี 2016 แล้วนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยถามว่ามีความพิเศษยังไงบ้าง คันนี้นะคะ ได้เป็นในเรื่องของตัว นี่เลยชุดแต่งของเรานะคะ ก็คือเป็นแม็กของ TRD แท้ๆเลยนะคะ ช่วงล่างเนี่ยก็ทำมาหลายหมื่นบาทเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ คุณลูกค้าติดสีเดิม มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ คันนี้เราการันตีเรื่องของไมล์แท้ให้เลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะ ราคาพิเศษ ของเรานะคะก็คือเหลือในราคาเพียงแค่ 1,150,000 บาทเท่านั้นค่ะลืมแจ้งคันนี้เป็นปี 2016 นะคะ คุณลูกค้า เราไปชมคันถัดไปเลย ใครหารุ่นไหนอยู่ที่เป็น Fortuner นะคะ ดูที่ร้านเราเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ร้านเราเนี่ย Fortuner เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น TRD รุ่น 2.4 หรือว่ารุ่น 2.8 นะคะ คือต้องบอกว่ามีครบแทบจะทุกรุ่นเลยนะคะ คันถัดไปนะคะ คันนี้เลยค่ะคุณลูกค้าเป็นตัวรุ่นของ Fortuner TRD ดูสีซะก่อน สีขาวนี่ต้องบอกว่าเป็นสียอดนิยมเลยนะคะ แล้วก็หายากมากๆค่ะ คันนี้นะคะ เป็น TRD 2.8 แต่ว่าเป็นตัวรุ่นของขับเคลื่อน2ล้อเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า คันนี้นะคะไมล์แท้เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นค่ะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเช่นเคยนะคะ เราก็การันตีให้ในเรื่องของตัวไมล์แท้ๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ยนอกจากมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ได้เป็นตัวรุ่นสีขาวหลังคา Black Top แล้วนะคะ คันนี้เนี่ยคุณลูกค้านะคะยังได้เป็นตัวยางใหม่ 4 เส้นไปใช้เลยค่ะคุณลูกค้า คันนี้นี่ต้องบอกว่าได้เป็นตัวยางใหม่แกะกล่องเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เอาไปใช้นี่แบบว่าวิ่งได้อีกยาวๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่ายางจะสึกนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะเป็นปี 2016 นะคะ คุณลูกค้า คันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,250,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีอีกหลายคันมากๆ ตามเข้ามาข้างในเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยต้องแจ้งว่าของหญิงเนี่ยมีแทบจะทุกสีเลยนะคะ ช่วงนี้ที่เราเดินผ่านรถคันอื่นๆเนี่ยหากสนใจรถยนต์คันไหนเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ เพราะว่ารถในร้านเนี่ยเยอะจริงๆ คันถัดไปเลย คันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นสีพิเศษเลยนะคะ เป็นตัวรุ่นสีน้ำตาลดำนั่นเองค่ะคุณลูกค้า เป็นเฉดใหม่เลยนะคะ มีความหรูหรามากๆ เห็นไหมคะ ถ้าอยู่ในร่มเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ารถคันนี้เป็นสีดำ แต่ว่าเมื่อโดนแสงนิดๆนะคะ คันนี้เขาก็จะออกเหลื่อมเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆนะคะ ใครหารุ่นนี้อยู่นี่เข้ามาจับจองได้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้หายากมากๆนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะกล้าการันตีในเรื่องของตัวไมล์แท้อีกเช่นเคย คันนี้ได้ยางใหม่นะคะ เป็นปี 2019ลืมแจ้งรุ่น คันนี้นะคะ เป็นตัวรุ่น 2.8 นั่นเอง เป็นตัว Sigma 4 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นปี 2016 ค่ะคุณลูกค้า ออปชันที่ได้เข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางใหม่ปี 2019 เลยนะคะ ตัวยางของเรานี่เลย ไมล์แท้เลยนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้ทุกระยะเลยเนาะ ติดสีเดิมที่สำคัญเป็นรถบ้านมือเดียวเลยค่ะ ส่วนราคาพิเศษสำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,150,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า ใครหาอยู่ต้องรีบเข้ามาจับจองเลยนะคะ ถัดจากสีตัวน้ำตาลของเราไปแล้วนะคะ คันถัดมานี่เลยค่ะ เป็นรุ่นของสีขาวนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ กิบกิบแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า สภาพนี่ต้องบอกว่าใครหาอยู่นี่ต้องรีบเข้ามาเลยนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่น ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นตัว change แล้วนะคะ ถามว่าตัว change ยังไง คือคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะคุณลูกค้า แต่ว่าตัว change เนี่ยเขาจะมีให้ในรุ่นของ 2.4 4 wheel ด้วยนะคะ ซึ่งโฉมก่อน change เนี่ยเขาจะไม่มีเป็นตัว 4 wheel ให้เนาะ แต่อันเนี้ยได้ประหยัดน้ำมันด้วย แถมสามารถเอาไปลุยได้แบบยาวๆเลยเนาะ คันนี้เป็นปี 2020 ค่ะ 2.4V นะคะ แล้วก็เป็นตัวขับ 4 แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นตัวปี 2020 รถใช้น้อยมากๆ ไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเท่านั้นค่ะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ คุณลูกค้าแล้วคันนี้เองเนี่ย ก็เป็นรถที่ติดสีเดิมทั้งคันเลยค่ะ ทุกคันวันนี้ที่หญิงพาชม Fortuner ทุกคันเลยนะคะ ต้องแจ้งว่าหญิงกล้าการันตีไมล์แท้ให้ทุกคันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถสวยสภาพดีเนี่ยต้องที่ร้านนี้เลย 19 โพธิ์ศรีทองนะคะ มีรถสวยๆให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถ SUV Fortuner รถ Everest นะคะ Mu X มีให้เลือกทุกรุ่นเลยนะคะ คันถัดไปของเราเลยนะคะ เป็นสียอดนิยมอีกเช่นเคย สีดำนั่นเองค่ะคุณลูกค้า คันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดๆไปเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่น 2.8 TRD นะคะแล้วก็เป็นตัว Sigma 4 แล้วนะคะ ชุดแต่งมาเต็ม เราจะบอกว่าคันนี้นะคะ นอกจากรุ่นของเขาที่เป็นตัวรุ่นท็อปแล้วเนี่ย รถคันนี้เนี่ยก็ยังแต่งมากว่าแสนบาทเนอะเพราะว่าคันนี้เองเนี่ยภายในนะคะ เขาจะมีเป็นติดตัวทีวีดิจิตอลมาให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ทำเป็นเครื่องเสียงที่แบบว่าฟังแล้วแบบเสียงรู้สึกแบบว่า ถ้าจังหวะที่นุ่มนวลก็ได้ หรือจะเอาเป็นแบบจังหวะเร้าใจอะไรเงี้ยเราก็ปรับเบสให้เป็นจังหวะเร้าใจได้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยได้เป็นตัวยางใหม่ปี 2020 ด้วยนะคะคุณลูกค้า คันนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มมามากๆ ภายในเนี่ยก็จะมีติดกล้องตัวกล้องหน้ารถมาให้ครบหมดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ต้องแจ้งนิดนึงคือรุ่นของตัวนี้ที่เป็นตัวรุ่นท็อปนี่นะคะ ตอนนี้ของหญิงมี 2 คัน มีสีขาว 1 คันกับสีดำ1คัน ก็สีดำก็คือคันนี้ แต่ว่าสีขาวเนี่ยตอนนี้เราเรียกว่าเราไปจองไว้ก่อน แต่ว่ารถยังไม่เข้าที่ร้านเนาะ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะอีกไม่กี่วันรถก็จะกลับเข้ามาที่ร้านแล้วนะคะ ก็มีให้เลือกระหว่างสีขาวกับสีดำเป็นตัว 2.8 Sigma 4 แล้วก็เป็นตัวรุ่น TRD นั่นเองค่ะคุณลูกค้า คันนี้นะคะ เป็นปี 2018 นะคะ แล้วราคาพิเศษสำหรับคุณลูกค้าของหญิงเลยเนี่ย คันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 1,450,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า Fortuner ที่ร้านหญิงเยอะมากๆ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในอีกหนึ่งคัน คันนี้ต้องบอกว่า สภาพน้องๆป้ายแดงทุกคันเลยนะ วันนี้ที่หญิงพาดูนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวปี 2019 ของคุณลูกค้า คันนี้นะคะเป็นสีแบบว่าผสมเล็กน้อยดูแลรักษาง่ายนะคะ เป็นสีเทานะคะ ก็คือเป็นเทาเข้มนิดนึงเนาะก็ให้ทั้งเรื่องของความดุดัน แล้วก็ในเรื่องของการดูแลรักษาง่ายนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่น 2.4 Sigma 4 นะคะ เป็นปี 2019 ก็คือเป็นตัวที่โฉม Minor Change แล้วนะคะโฉม Minor Change เนี่ยเราจะสังเกตง่ายๆก็คือบันไดให้ดูบันไดนิดนึง บันไดเป็นสีมีเหลื่อมดำกับเทานะคะ แล้วก็มีตัวรุ่นของขับสี่เข้ามา แล้วภายในเนี่ยตัวเบาะหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ถ้าเป็นโฉมก่อนเชนเนี่ยตัวเบาะไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมาให้ด้านเดียวนะคะ คันนี้รถใช้น้อยมากอีกเช่นเคยค่ะ ใช้ไปเพียงแค่ 50,000 กิโลเท่านั้นค่ะคุณลูกค้ารถติดสีเดิมเลยนะคะ แล้วก็ได้ยางใหม่อีกเหมือนกันนี่เลย ให้ชมยางใหม่นิดนึง นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะหญิงจะพาชม Fortuner คร่าวๆก่อน 6 คันเนาะแล้วก็ ถ้าท่านไหนสนใจเป็นตัว Fortuner คันไหน หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็คือสามารถ inbox เข้ามาทางเพจของเรา หรือทางกล่องข้อความของทางช่องทาง YouTube ก็ได้นะคะ เพราะว่ารถในร้านของเราเนี่ยมีสภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆ สภาพป้ายแดง พร้อมตัวแต่งเต็มแบบนี้นะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกเยอะมาก แล้วที่สำคัญนะคะ ในวันนี้ทุกคันที่หญิงพาชมเนี่ยหญิงกล้าการันตีไมล์แท้ให้ทุกคันนะคะ อย่าลืมนะคะนึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวเนี่ยต้องที่ร้านเราเลยค่ะ 19 โพธิ์ศรีทองนะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ อย่าลืมนะสามารถซื้อรถกับทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราได้เช่นกันค่ะ ส่วนข้อมูลที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็ inbox เข้ามาได้เลยว่า พี่อยู่เชียงใหม่อยากจะซื้อรถที่นี่ต้องทำยังไง พี่อยู่สกลนครอยากซื้อรถที่นี่ต้องทำยังไงนะคะ เรามีคำตอบให้กับทุกท่านแน่นอนค่ะ ส่วนถ้าอยากชมหรืออยากทดลองขับต้องมาที่นี่เลยร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเรานั่นเองนะคะ ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ อยู่ใกล้กับตัวสมาคมชาวปักษ์ใต้เลยนะคะ แล้วก็ถึงที่ร้านหญิง จากสมาคมชาวปักษ์ใต้มาที่ร้านเนี่ยประมาณ 500 เมตรเนาะแล้วร้านหญิงเนี่ยก็จะถึงก่อนปั๊มปตท. นิดเดียวนะคะ ส่วนถ้าใครมาไม่ถูกยังไงเนี่ย inbox เข้ามาได้เลย งั้นคลิปนี้หญิงไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย